สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ เกษตรปังปังสุดปังนะคะ วันนี้เรามีพระเอกตัวนี้นะคะ เกษตรปังปังจะพามาตอนมะละกอค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มตรงไหนดีกันเอ่ย เอาตรงนี้นะประมาณนี้นะคะ นะคะ ประมาณนี้ ค่ะท่านผู้ชม เฉือนเข้าไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เคยตอนไหมณธร
อืม
ไม่เคยตอนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
มาดูในคลิปเรา
เออ ดูในคลิปเอาไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
เอาอะไรใส่อ่ะ
ใส่ตรงไหนคะ ไอ้ ไอ้ตรงนี้เหรอ ใช้ไม้ค่ะ เฉือนได้เลยครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ไม้ ไม้ดัน
ถึงแล้ว
เออ
ไม่ขาด
<laughs> ว่าขาด ข้างในเลยค่ะ ค่ะ ดันตัวนี้เข้าไปข้างในเลย ไม่สดนะคะ ดันอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่เคยทำนะคะ เกษตรปังๆจะลองทำดูมาพิสูจน์กันดูนะคะ การตอนมะละกอ วันนี้เราต้องพิสูจน์กันค่ะ อืม โอเคค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็หักออกนะคะ ส่วนที่ยื่นออกมาเราก็หักออกไปค่ะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะที่เราดันเข้าไปตรงนี้เราใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้ดันเข้าไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว ค่ะ ท่านผู้ชมนี่คือขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราจะทำการตอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้ แหวกนิดนึงนะคะ ใช้มีดกรีดผ่าตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ท่านผู้ชม แล้วเราก็เตรียมเลยค่ะอืมหุ้มเลยค่ะท่านผู้ชม หุ้มเลยค่ะ ให้มิดชิดเลยนะคะ ด้านนี้ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะคะเออ ค่ะท่านผู้ชม เราก็ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เชือกรัดเลยค่ะท่านผู้ชมเชือกรัดให้แน่นๆนะคะไอ้ตรงนี้ ท้ายๆนะคะ รัดให้แน่นเลยค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ ไม่ให้หลุดลงเข้าไป อืม วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะท่านผู้ชมแดดจัดมากไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหม เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอย่าง เสร็จแล้ว ดันดันมาทางนี้หน่อยนึงนะคะ ขุยมะพร้าว โอเคค่ะได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมวิธีการตอนมะละกอนะคะ จะติดขัดนิดนึงนะคะ โอเค นี่ค่ะรัดให้แน่นเลยค่ะ อืม โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นไงบ้างคะเราได้กระเป๋าหนึ่งแล้ว นะคะเดี๋ยว เชือกปอรัดอีกทีหนึ่งนะคะ ครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมครั้งแรกเลยค่ะเกษตรปังๆมาตอนมะละกอค่ะ อยากรู้ อยากรู้นะคะท่านผู้ชม เราพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ น่าจะอยู่แล้วเนาะ แน่นแล้วนะคะน่าจะแน่นแล้วแหละ เออเราก็ค่อยไม่ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่คือการตอนมะละกอเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะอีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาจะแตกรากให้เราดูได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเขาจะให้เราชื่นชมกับ ผลงานของเราไหมเดี๋ยวเรามาดูอีกกันทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม พลาสติกหุ้มไว้อีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของเรานะคะ ว่าจะเฮงหรือจะปัง อ่าโอเค รัดไว้หน่อยนะคะ สั้นไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วก็เชือกเขาก็ยาวอยู่ แต่ตัวเองทำให้สั้น ก็เลยรัดยาก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหน้านะคะว่าเขาจะออกรากให้เราเยอะไหมนะคะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ